ขออนุญาตแนะนำนักกีฬาวิ่งคบเพลิงในวันนี้นะคะ นักเรียนภูวิทย์ภาชนะทิพย์เป็นนักเรียนชั้นม หก ห้อง ห้า เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บิดาและมารดาคือคุณสลาวุธและคุณพัทยาภาชนะทิพย์ นักเรียนภูวิทย์เป็นนักเรียนกีฬายิงธนูประเภทธนูคันทดกำลัง โดยมีผลงานโดดเด่นดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินในการแข่งขัน เอ เอฟ Archery Championship Circuit สองพันสิบหก ในประเภทบุคคลทั่วไป ได้รับเหรียญเงินจากรายการ Blue Eye Archery Championship สองพันสิบหก ในประเภทบุคคลทั่วไป และได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งของตัวแทนเยาวชนไทยในการแข่งขัน World Indoor Archery Youth Cup สองพันสิบหก ประเภทอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี Let me introduce our today's torch bearer, Mister Puvit Pachanatip, born on the thirteenth of June nineteen ninety-nine. He is studying in grade twelve, room five. His parents are Mister Slavut and Missus Patiya Pachanatip. Puvit is an athlete who competes in the event of athlete compound bow. About his outstanding achievement, earned one gold medal and one silver medal in A F Archery Championship Circuit twenty sixteen in individual open. Got one silver medal in Bullseye Archery Championship twenty sixteen in individual open and was ranked number one of Thai youth representative in World Indoor Archery Youth Cup twenty sixteen up to twenty years old.
บริเวณ กระถางคบเพลิงนะครับ ปีนี้ก็ทำให้อยู่เหมือนกับบนสวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะครับ มีเมฆลอยสวยงาม
และขอแนะนำผู้เชิญคันธนู นางสาวกจพรปทุมสุวรรณ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หก โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว นางสาวกจพรเป็นนักกีฬายิงธนูประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร ผลงานสร้างชื่อ ได้รับสามเหรียญทองจากการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รายการซาราวักแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศมาเลเซียและรายการเกษตรศาสตร์ University Championship ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะคะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเยาวชนมือวางอันดับหนึ่งของประเทศทั้งคู่เลยนะครับ ในด้านการยิงธนูนะครับ เราจะมาลุ้นกันครับ โอ้โห เข้าเป้าเหลืองตรงกลางนะครับ และสัญลักษณ์ กีฬา College Day ครั้งที่ ห้าสิบสอง นะครับ กระถางคบเพลิงก็ถูกจุดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นหมายถึงเสียงเชียร์และการแข่งขันนะครับ จะดำเนินขึ้นอย่างเต็มที่ครับ